แม่ร้านเปิดมานานยัง
แน่นอน ประมาณห้าหกปีได้แล้วค่ะ
ห้าหกปีเหรอครับอุ้ย
ค่ะ ตอนแรกเริ่มแรกเลยอ่ะชอบกินเนื้อกวางแล้วก็ซื้อเนื้อกวางมาเลี้ยงด้วยประมาณยี่สิบกว่าตัวได้แต่พอช่วงโควิดปุ๊บเราก็เลยตีกลับกลับออกไปคือไม่มีหญ้าให้เขากินอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ อ๋อเหรอครับคือตอนแรกผมนึกว่าสวนกวางนี่คือเป็นแค่แบบชื่อว่าสวนกวางแต่จริงๆสวนกวางคือกวางจริงๆคือมีเนื้อกวางให้กินเลยอะฮะ
ใช่ กวางจริงๆ ใช่มีเนื้อกวางให้ทานด้วยค่ะ
ว้าว
ลูกค้ามาทุกคนจะต้องสั่งกวางเขาก็จะถามว่าอะไรแนะนำมั่งบอกว่าจะเป็นกวางผัดพริกไทยดำใช่ไหมแล้วก็กวางน้ำมันหอยกวางผัดชา
ครับ หืม
แกงป่ากวางอะไรแล้วแต่กวางพวกนี้ได้หมด
ครับ แกงป่ากวาง
เอาเผ็ดนะ
เผ็ดจ้ะโอ้โหเชื่อแล้วแล้วพริกคั่วเองไหมจ๊ะ
คั่วเอง
เฮ้ย
ทุกอย่างทำไม่ได้ซื้อเลย
เหรอครับ
ทำเองหมดเลยกวางพริกไทยดำ
หอมนะครับเนี่ยแม่จ๋าเต็มโต๊ะเลยจ้าเล่าให้แม่ฟังก่อนตั้งแต่เกิดมาในชีวิตยังไม่เคยกินเนื้อกวางเลยสักครั้ง
ลองกินตรงนี้ได้เลย
ได้เดี๋ยวเราเริ่มที่อันนี้ก่อนละกันแกงป่ากวางเฮ้ยอุ้ยผมเห็นสีแล้วแม่ผมเห็นตั้งแต่แม่ทำแล้วแหละพริกกระหน่ำมากโอ้โหอืมอุ้ยเนื้อนุ่มมากเลยอ่ะได้ความรู้สึกเหมือนกินเนื้อวัวแต่ไม่มีกลิ่นอย่างนี้ไม่บอกไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นเนื้อกวาง
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ประทับใจกับเนื้อกวางมากเลยคือคือมันไม่มันไม่เหนียวเลยอ่ะเฮ้ยอยากให้ทุกคนลองเปิดใจถ้าเกิดว่าแบบมีโอกาสได้ลองชิมอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันไม่แย่เลยมันดีนะครับไปอีกหนึ่งเมนูครับแม่อันนี้
กวางพริกไทยดำ
สุดที่สุดแห่งความพิมพ์นิยมนะครับแม่ถ้าเกิดว่ามาที่นี่คือแบบอย่างน้อยจะมากินเมนูนึงเนี่ยอันนี้แหละ
ใช่ค่ะ ต้อง ต้อง อันนี้แหละค่ะ
ตัวชูแม่เลย เขาเรียกว่าพริกไทยดำแบบไม่หวง
ใช่ใส่ไปเลย
ครับผมสุดท้ายมีตบท้ายตอนหลังด้วย
ใช่ตบท้ายด้วยตรงนั้นคือเคล็ดลับตรงนั้นค่ะ
ขออนุญาตชิมนะครับแม่
ได้เลยค่ะ
Let's go โห อืม โอ้โหเนี้ย สุดจะอร่อยอ่ะ เอาจริงแค่นี้ผมว่ามันก็มีความสุขมากแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับคือ สีสันแล้ว
ใช่ค่ะ
ที่เหลือคือสีสันแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
ต่อไปครับแม่อันนี้อะไรอ่ะ
กวางแดดเดียวค่ะ
กวางแดดเดียว
ลองสิ
จิ้มเลยนะแม่นะ
กินเลย
โอ้ยแล้วก็จิ้มกับซอสพริกนะครับ
นั่นแหละค่ะ
อืม
<laughs> กินแล้ว
let's go ครับ อืม โอ้ฟินอ่ะ ผมได้รับประสบการณ์ที่ดีกับการกินเนื้อกวางมาก
อืมไม่เคยเลยใช่ไหม
เนื้อกวางคือไม่เหนียวเลยไม่เคยเลยครับอร่อยจริงๆแม่
รสมือนี่เปลี่ยนไม่ได้ถ้าเปลี่ยนลูกค้ารู้ทันทีเลย
แม่เข้าครัวเองตลอด
ตลอดเลย
เอาแล้วโอเค
ถ้าถ้าเปลี่ยนมือปุ๊บอ่ะจะผิดปั๊บเลยอ่ะ
ครับ
ลูกค้าจะถามว่าทำเองไหมบอกอ๋ออันนี้ไม่ได้ทำนะเขารู้ทันที
จริงเหรอครับโอเคเลยโอ้ไม่แปลกใจเลยครับที่เหมือนกับถ้าเกิดว่ามาที่นี่ก็ต้องแวะมาที่ร้านนี้นะครับโอ้โหแม่อร่อยมากเลยครับตีมือหนึ่งที
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
มีความสุข เอาจริงแม่อร่อย
อืมขอบคุณค่ะ
แบบแบบไม่อวย แบบไม่อวย
<laughs>
อืม
เป็นไง
อันนี้คือ the best